สำหรับคลิปนี้นะครับ มาดูว่าถ้าได้ไฟล์วิดีโอนะฮะมาเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ แนวนอนแบบนี้ นะครับต้องการตัดให้เป็นไฟล์วิดีโอสำหรับมือถือนะครับ จะทำอย่างไรนะครับ จะทำอย่างไรให้ได้เป็นไฟล์มือถือนะครับ มือถือเรานะครับจะเป็นไฟล์แนวตั้งนะครับวิดีโอต้องมาเป็นแนวตั้งนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับ นะครับ สมมติว่าผมจะเอาไฟล์วิดีโอแค่นี้นะครับ อ่า แค่นี้นะครับ ที่ไฟล์นะครับจะมีสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นรูปเครื่องมือ crop ตัวนี้นะครับ เครื่องมือ crop นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับจะมีจุด ล้อมรอบนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ จับแล้วหดเข้ามานะครับ หดเข้ามาแบบนี้นะครับ เล็งตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ว่าจะเอากว้างยาวแค่ไหนนะครับ แบบนี้ นะครับ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ ไฟล์สังเกตไฟล์ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะขยับตามเรานะฮะนี่นะฮะ นะครับ ก็มือถือจะเป็นแนวยาวแบบนี้นะครับ แนวตั้งแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ทำการปิดไปนะครับ ต่อมานะครับ มาเซตพื้นที่ทำงานที่เหลือนะครับ ไม่ให้มีสีดำตรงนี้นะครับ ก็วิธีการนะครับไปที่เครื่อง เครื่องมือที่เป็นรูปตัวนี้นะครับ ตัวเฟืองนะครับ เฟืองตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ไฟล์วิดีโอของเรานะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ ห้าร้อยคูณแปดแปดแปด นะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยคูณแปดแปดแปด นะครับ อ่า หรือจะพิมพ์มาเลยก็ได้ฮะ ตัวนี้ ห้าร้อย ตัวนี้ แปดแปดแปด นะครับ อันนี้ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ห้าร้อย แปดแปดแปด นะครับ แล้วกด apply นะครับ กด apply ตรงนี้นะครับ สังเกตฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะทำการตัดเนื้อทิ้งนะครับ นี่ฮะ ตัดสีดำทิ้งไป เป็นจอมือถือนะครับ มือถือจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ายังเหลือพื้นที่ทำยังไงดีนะครับ กดไปที่ที่เดิมนะครับของวิดีโอตรงนี้ นะครับ ก็ทำการหดเข้ามานะครับ ให้พื้นที่สีดำหายไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ฮะเต็มจอแล้วนะครับ เต็มจอนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเลื่อนตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะฮะจะเอาจุดไหนก็ได้นะครับอ่าสมมุติจะโชว์ตัวละครหลักก็จะแบบนี้ นะครับเล็งที่ตัวรูปคนเลยนะครับแบบนี้ นะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ลอง play ดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวไฟล์เนี่ยก็จะเหลือแค่เท่ากับมือถือนะครับ แล้วเวลา export ออกไปนะครับ เวลา render ไฟล์ออกไปก็ทำการกดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เคยบอกไปล่วงหน้านะครับ ก็คือ render as นะครับ render as นะครับ เสร็จแล้วทำการเลือกเป็น ตรงนี้นะครับ ที่ตั้งค่าไว้คือ ห้าร้อยคูณแปดแปดแปด นะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อไฟล์แล้วก็ลอง render ออกไปนะครับ สมมติผมตั้งชื่อไฟล์ว่า mobile นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ขีดวิดีโอ ครับ แล้วก็ render ออกไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลอง render สั้นๆนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ ไฟล์ก็จะวิ่งออกไปแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ สิ่งที่ได้มานะครับ ก็คือจะไฟล์ลักษณะนี้นะครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ใช้กับมือถือได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ลองทำดูนะครับ ขอบคุณครับ